ทำไมแมวมันถึงชอบอ้อนวะ แบบชอบมาเอาตัวมาถูที่ขาอะไรเงี้ย แบบ เป็นแมวจรด้วยนะ ก็เลยสงสัยเดี๋ยวเรา จะลองมา หาคำตอบ เราจะลองมาหาคำตอบกันดูว่า ทำไม แมว ชอบอ้อน ถาม ChatGPT นะ GPT บอกว่า แมวเนี่ยชอบอ้อนด้วยเหตุผลหลายอย่าง ทั้งจากสัญชาตญาณและการเรียนรู้พฤติกรรม จากสิ่งแวดล้อม เหตุผลที่ 1 แมวต้องการความสนใจและความรัก แมวเป็นสัตว์สังคม แม้ว่าจะดูเหมือนรักความอิสระ แต่พวกมันก็ต้องการ คือเหมือนว่าดูเหมือนว่ามันจะรักความอิสระ แต่ว่า มันก็ต้องการความใกล้ชิดกับผู้ดูแล แล้วก็ การอ้อนเอาตัวมาถูไถเนี่ย หรือนอนบนตักจึงเป็นวิธีบอกว่าอยู่กับฉันหน่อยนะ 2 คือมาอ้อนเพื่อขออาหารหรือขนม ถ้ารู้ว่าการอ้อนแล้วเจ้าของให้ขนมบ่อยๆ จะรู้ว่าอ้อนแล้วได้รางวัลจึงทำพฤติกรรมซ้ำๆ แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นแมวจรนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน 3. ปล่อยฟีโรโมน เวลาที่แมวเอาหัวหรือว่าแก้มมาถูที่ขา หรือลำตัวของเจ้าของมันกำลังปล่อยฟีโรโมนเพื่อบ่งบอกอาณาเขต และสร้างความรู้สึกปลอดภัย 4. ความสบายใจและความไว้ใจ แมวอ้อนเพราะรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย พฤติกรรมนี้มักมาจากการที่คุณเลี้ยงมันอย่างดีและมองคุณเป็น ส่วนหนึ่งของครอบครัว แล้วก็ 5 ความเครียดหรือว่าไม่สบาย ในบางกรณีแมวอาจจะอ้อนมากกว่าปกติหากรู้สึกไม่สบายตัวหรือว่าเครียด เพื่อหาที่พึ่งพา แต่ผมกำลังงงว่าแต่ แมวตัวนี้ เป็นแมวจร ถ้าเป็นแมวจรจัดแล้วยังเข้ามาอ้อน ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่น่าสนใจมาก เพราะว่า โดยปกติแมวจรเนี่ยจะค่อนข้างระแวงแล้วก็ระวังตัวสูง สาเหตุที่แมวจรเข้ามาอ้อนอาจจะมีหลายอย่าง เช่น เคยได้รับการดูแลจากคนมาก่อน อาจเป็นแมวที่เคยมีเจ้าของแล้วก็พลัดหลงหรือว่าถูกปล่อย เลยคุ้นเคยกับคน และ 2 เรียนรู้ว่ามนุษย์เป็นมิตร แมวจรบางตัวเรียนรู้จาก การสังเกตพฤติกรรมแมวตัวอื่นหรือจากประสบการณ์ตรงว่าการเข้าหามนุษย์มักจะทำให้ได้อาหารน้ำและที่พัก 3 ต้องการความช่วยเหลือ 4 นิสัยของแมวเอง แมวบางตัวอาจจะนิสัยอ่อนโยนและเข้ากับผู้คนง่ายอยู่แล้ว หากเจอคนที่ท่าทีเป็นมิตรก็พร้อมเข้าหา ทำไมแมวอ้อน แต่สัตว์อื่นไม่อ้อน คือมันก็ ChatGPT เนี่ยมันก็ตอบได้ค่อนข้างเคลียร์ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมอยากจะรู้เหตุผลลึกๆจริงๆอะว่ามันเป็นเพราะอะไร อ้อนภาษาอังกฤษว่าอะไรวะ <laughs> Why cats love to cuddle นี่ไง อันนี้ผมหาข้อมูลจากเว็บ cats.com นะครับ ในหัวข้อที่ว่า why do cats like to cuddle คือทำไมแมวถึงชอบมาอ้อนมาคลอเคลีย คือเขาบอกว่าในย่อหน้าหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า พันธุกรรมเนี่ยก็มีผลสำหรับการที่แมวแต่ละสายพันธุ์เนี่ยอาจจะมีความอ้อนหรือมีความเป็นมิตร หรือมีความอยากใกล้ชิดกับมนุษย์แตกต่างกันไปในแต่ละสายพันธุ์นะครับ Genetics has some contribution to a cat's temperament คือเขาบอกว่าแมวสายพันธุ์ที่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยค่อนข้างจะ relax ผ่อนคลายหรือว่ามีพลังงานไม่ได้เยอะมากเหมือนสายพันธุ์อื่น จะมีแนวโน้มที่จะชอบการอ้อนหรือว่าการ cuddle หรือว่าการแบบเอาตัวมาถูไถหรือว่า bonding กับเจ้าของอะไรอย่างนี้มากกว่าแมวสายพันธุ์ที่มี energy เยอะมีพลังงานเยอะ แมวพวกนั้นที่ energy เยอะเนี่ยเขาจะต้องการการ activity ที่จะปลดปล่อยพลังงานเขา ดังนั้นเนี่ยสายพันธุ์ที่ energy เยอะเนี่ยจะไม่ค่อยชอบอ้อนเหมือนกับสายพันธุ์ที่ energy น้อย แล้วก็เขาบอกว่านอกจากสายพันธุ์แล้วเนี่ย คือแมวเนี่ยก็ได้รับพฤติกรรมหรือว่านิสัย หรือว่าอะไรพวกนี้มาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเขาอีกทีหนึ่งเหมือนกัน อย่างเช่นถ้าพ่อแมวแม่แมวรุ่นหนึ่งเนี่ยมีความขี้อ้อนหรือมีความ friendly พอลูกแมว gen ที่2ออกมาเนี่ยเขาก็จะได้รับการถ่ายทอดพันธุกรรมการขี้อ้อนแล้วก็ friendly แบบนั้นมาด้วยนะครับเขาบอกว่าการเลี้ยงดูเนี่ยก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้แมวเนี่ยมีนิสัยยังไงนะครับ หมายถึงการเลี้ยงดูตั้งแต่เด็กตั้งแต่แรกเกิดจนโตเลยนะเขาบอกว่าช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของการเจริญเติบโตของแมวคือช่วง 2-7 สัปดาห์นะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าช่วง sensitive period หรือว่าเป็นช่วงที่มีความอ่อนไหวนะครับ ก็คือช่วงนี้เนี่ย เจ้าเหมียวเนี่ยก็คือมันจะ เกิด มีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ เริ่มมีการ สั่งสมประสบการณ์ต่างๆเยอะในช่วงนี้นะครับ แล้วไอการเรียนรู้หรือประสบการณ์ที่มันเจอช่วงนี้ช่วงอายุ 2-7 สัปดาห์นี่แหละซึ่งมันจะเป็นตัวกำหนดว่าหลังจากนี้แมวตัวนี้มันจะมีความคิดต่อโลกมีความรู้สึกมีความ อารมณ์หรือว่ามีความแบบ นิสัยเป็นยังไงมันก็ จะมาจากช่วงนี้แหละครับช่วง 2-7 สัปดาห์ที่มันได้เจอประสบการณ์ได้ผ่านการเรียนรู้อะไรมาในช่วงนี้มันก็จะทำให้ชีวิตหลังจากนั้นมันก็จะค่อนข้าง follow ไปตาม เส้นทางนี้นะครับ อันนี้คือที่เว็บบอกไว้นะครับ เขาบอกว่า แมวที่ถูกเลี้ยงอย่างดีตั้งแต่แรกเกิดจนโตเนี่ยเขาจะมีความมั่นใจ มีความ friendly มีความเป็นมิตรแล้วก็มีจิตใจที่ดีนะครับ ส่วนเขาบอกว่าในอีกทางหนึ่งเนี่ย ถ้าแมว ที่ไม่ได้รับการเลี้ยงดูแบบอย่างดีหรือว่าไม่ค่อยได้ดูแลไม่ค่อยได้ถูกดูแลไม่ค่อยได้ถูก ให้ความรักเนี่ย ก็มีแนวโน้มที่จะ ขี้กังวล แล้วก็ขี้กลัว แล้วก็ พอโตขึ้นเนี่ยก็อาจจะมี ปัญหาในด้านการเข้าสังคมหรือว่าการ ระแวดระวังตัวเยอะ กว่าแมวที่ถูกเลี้ยงมาอย่างดีตั้งแต่แรกนะครับ ซึ่งก็ บทความนี้ที่ผมเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยผมก็ Google มาจาก Google ดูนะครับก็ไปเจอเว็บ cats.com ก็เลยเข้ามาดูซึ่ง บทความนี้เนี่ยก็ต้องให้เครดิตคุณ ดร. Beverly Ho นะครับ ดร. Beverly เนี่ยก็คือเป็น สัตวแพทย์ที่ จบจาก The Royal School of Veterinary of Edinburgh ในปี 2020 นะครับก็ ใครสนใจก็เข้ามา ดูเข้ามาอ่านเว็บนี้เพิ่มเติมได้นะครับ ถ้า อยากได้ความรู้เกี่ยวกับแมว มากขึ้นนะครับ แล้วสุดท้ายนี้เนี่ยผมก็ ต้อง เกริ่นไว้ก่อนเลยว่าคือผมเนี่ยก็ไม่ได้เลี้ยงแมวอะไรนะครับ แต่ว่าก็ชอบสัตว์อยู่ แต่ว่า ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ก็คือเป็นข้อมูลที่หามาจาก ChatGPT หรือว่าจากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ย ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็ทุกคนสามารถเข้ามา คอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ว่า part ไหนประเด็นไหนที่อาจจะผิดไปหรือว่ามันอาจจะควรจะเป็นยังไงก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ